อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือชุดของ โอ อาร์ นะครับ เมื่อวานเนี่ยมีเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการด้วยนะครับ ป้าเซียงก็ประมาณการมาให้เราละสำหรับตัวของ โอ อาร์ อ่ะ เชิญอีกทีครับ ป้าเซียงฮะ
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้จริงๆแอบแอบแอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับงบ โอ อาร์ เพราะว่าตอนแรกอะคิดว่าเออน่าจะเป็น quarter ที่ดี เพราะว่าปกติไตรมาสสอง <coughs> เป็นไตรมาสที่ volume ก็น่ะค่อนข้างดีอยู่แล้วถ้าเทียบนะคะ แต่กลายเป็นว่า quarter นี้เนี่ยไม่ไม่ได้ว่าดีมากนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาแยกตามกลุ่มก่อน มากลุ่มแรกเลย กลุ่มแรกก็คือ mobility mobility เนี่ยก็คือพวกส่วนใหญ่ก็คือสถานีบริการน้ำมันนะคะ คือ quarter นี้เนี่ยปริมาณการขายเนี่ยหดตัวไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะ อยู่ที่ประมาณสัก หกพันเก้าร้อย ล้านลิตรนะคะ หลักๆเนี่ยเนื่องจากว่า พวกกลุ่มคือคล้ายๆกับบางจากที่เราเล่าไปวันก่อนเนาะว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยกลับไปซื้อไอ้พวกก๊าซแทนนะคะ ตามราคาที่ลดลงนะคะ ก็เลยทำให้ตัวตัวการขายของเขาเนี่ยหดตัวไปด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง แต่ว่าในส่วน retail เนี่ยยังโตได้นิดหน่อยนะคะ ในแง่ของ quarter on quarter นะคะ ส่วนค่าการตลาดเนี่ยก็ลดเหลือประมาณสัก เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตรนะคะ ก็คือลดจาก quarter หนึ่ง quarter หนึ่งอยู่สิบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนไลฟ์สไตล์เนี่ยก็คือพวกอาหารและเครื่องดื่มก็คือในเรื่องของคาเฟ่อเมซอนนะคะ ปริมาณการขายที่เป็น cup sold เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามล้านแก้วนะคะ โดยภาพรวมๆเนี่ยตัว volume ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เลยทำให้ตัว EBITDA margin เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยจากตัวยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งทางบริษัทก็บอกว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยคือคือพอดีเมื่อวานก็ถามว่าเอ๊ะมันจะขึ้นกว่านี้ไหมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็น โอ อาร์ เนี่ยตัวเลข cup sold เนี่ยก็อยู่แถวๆ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสาม ล้านแก้วเขาบอกว่าฐานเขาค่อนข้างใหญ่เนาะคือการที่จะขยับขึ้นไปอีกทีละล้านละล้านนี่แอบเหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็เลยเหมาะก็ตัวเลขตรงนี้เขาก็บอกเออก็คงน่าจะประมาณนี้นะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยกลุ่มที่โตค่อนข้างดีก็คือในเรื่องของธุรกิจต่างประเทศนะคะ volume การขายเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะ หลักๆเนี่ยต้องบอกว่ามาจากตัวธุรกิจ เครื่องบินน้ำมันเครื่องบินก็คือเจ็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ฟิลิปปินส์เองเนี่ย คือเขาจะมีการประมูลขายน้ำมันเป็นล็อตๆเหมือนกับทุกไตรมาสอะไรจะมีอย่างเงี้ย ซึ่งไตรมาสเนี่ยเขาชนะนะคะ ก็ต้องมาดูราคากันอีกทีว่าเขาแข่งได้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างรอบนี้ชนะก็คือขายทำให้ตัวเลขเฉพาะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยโตไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะ
โอ้
ส่วนในเรื่องของ ประเทศอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โตใหญ่เยอะเท่านี้นะคะ โดยทำให้ภาพรวมเนี่ยก็โตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปริมาณการขายกาแฟเนี่ยในกลุ่มที่รวมทั้งหมดต่างประเทศ ต่างประเทศของเขาเนี่ยก็จะมีลาวกัมพูชาแล้วก็ฟิลิปปินส์หลักๆนะคะ ก็คือโตสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดล้านแก้ว ต่างประเทศเนี่ยการเติบโตเนี่ยในเรื่องของตัวคาเฟ่อเมซอนเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่เยอะกว่า เพราะว่าฐานมันค่อนข้างเล็กอยู่ด้วยนะคะ โดยภาพรวมๆเนี่ย EBITDA margin ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะคะในส่วนของตัว ต่างประเทศนะ บริษัทแจ้งว่านะคะในเรื่องของตัวค่าการตลาดที่ลดลงเนี่ยส่วนหนึ่งคือถามว่าเขาเขาอย่างที่เคยพูดตอนที่เราเรา
อืม
preview กับ พี ที จี หรือ โอ อาร์ ไปเอ่อบางจากไปนะคะว่าเฮ้ยอย่างบางจาก โอ อาร์ เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการ ไอ้เงินนำส่งกองทุนน้ำมันนะคะเพราะว่าตัวเลขสิ่งหนึ่งก็คือจำนวนวันที่เขา inventory day เขาเนี่ยอาจจะยาวกว่าเพราะว่าอย่าง บางจากเนี่ยเขาบอกเขาอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด วันนะคะส่วน โอ อาร์ เนี่ยอยู่ประมาณสักสิบวัน สิบวัน สิบวันบวกนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าราคาน้ำมันมันขึ้นเนี่ยเขาก็ยังมีสต็อกเก่าอยู่นะคะก็ตรงเนี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้กระทบมากเหมือน พี ที จี เพราะว่าต้องยอมรับว่าตัวต้องเข้าใจว่าตัว โอ อาร์ เนี่ยสัดส่วนการขายเขาเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น retail สักอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เลยแต่ว่ารอบนี้สิ่งที่เขาอาจจะโดนผลกระทบก็คือในเรื่องของตัวราคาขายตัวเจ็ตนะคะซึ่งแม้ว่าเจ็ตนั่นคือน้ำมันเครื่องบินนะก็คือน้ำมันเจ็ตเนี่ยต้องบอกว่าตัวส่วน spread ของ quarter หนึ่งกับ quarter สองเนี่ย quarter สองเนี่ยมันถอยลงมาหน่อยนึงก็เลยทำให้ตัวอาจจะทำให้ดึงในเรื่องของค่าการตลาดให้ถอยลงมาด้วยนะคะสิ่งนี้ก็เลยทำให้ตัวภาพรวมๆของตัว Marketing Margin เนี่ยมันอาจจะว่าถอยลงไปพอสมควรนะคะ quarter นี้เนี่ย มีกำไรสต็อกเข้ามาสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ล้านนี่แหละเพราะว่ามีน้ำมันขาขึ้นนะคะก็มีกำไรตรงนี้เข้ามานะคะแต่ว่าคงไม่สามารถชดเชยกับตัว Marketing Margin ที่มันถอยลงได้นะคะกำไรสุทธิเนี่ยคาดอยู่แถวๆประมาณสัก
อือฮึ
สองพันสี่ร้อยสิบ ล้านนะคะก็ลดลงไปประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year อืมเพราะว่า
โอ้โฮ อื้อฮือ
quarter ที่แล้วรู้สึกตัวเลขมันอยู่แถวๆ สองพันเก้าร้อย นะ quarter หนึ่งนะคะปีที่แล้วปีที่แล้วเยอะเลยปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยมองว่าเอ้ยแต่ถามว่าเอ้ยแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีเป็นยังไงก็คือปกติอะไตรมาสสามอะ volume การขายเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วน้ำมันเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะการใช้ก็น้อยลงนะคะใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อเนื่องไปทางตัว
อยู่บ้าน
ปั๊มด้วยเพราะว่าคาเฟ่อเมซอนก็ขายน้อยลงไปด้วยส่วนหนึ่ง
อัยยะ
ส่วนไตรมาสสี่เนี่ย ก็เลยมองว่าภาพ quarter สามเนี่ย ถ้า Marketing Margin มันไม่ได้กลับขึ้นมาดีมากแล้วก็เทรนแนวโน้มราคาน้ำมันที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ย spread เนี่ยไอตัวเจ็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าเขาอะเจ็ตเนี่ยคือเขาต้องขายแบบสมมติวันนี้เดือนนี้ใช่ไหมคะเขาต้องคิดราคาของเดือนที่แล้วเพราะว่าถ้า
อุ๊ย อื้อฮือ
ราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยเขาจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยคิดว่าไตรมาสเนี่ยจะไม่ได้ว่าดีเท่าขณะที่ไตรมาสสี่เนี่ยเอ้ย จริงๆเป็น season ก็น่าจะดีแต่ว่าปกติไตรมาสสี่เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะกว่าปกติในเรื่องของการโปรโมชั่นอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้ภาพรวมๆเนี่ยเราคิดว่า
อะฮะ
ตลาดเนี่ยพี่ว่าคาดหวังกับตัวเลข โอ อาร์ มากกว่านี้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็เลยมองว่ามีโอกาสถ้างบออกเนี่ยอาจจะมี คืออาจจะทุกทุกคนอาจจะรอดูงบด้วยส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วก็ดูเทรนด์ข้างหน้าด้วยเป็นยังไง แต่คิดว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะมีการปรับประมาณการลงส่วนหนึ่งนะคะก็อาจจะดูว่าแต่ว่าต้องบอกว่ารอบนี้ เฮ้ยแบบดูราคาน้ำมันก็ดูขาขึ้น แล้วก็คนก็อาจจะแบบเห็นสนใจในหุ้นกลุ่มพลังงานมาก ก็เลยมองว่าราคามันอาจจะยังยืนได้ด้วยด้วยปัจจัยนี้เป็นหลักค่ะที่คิด
อ๋อ
นะคะ
คือไปเทรดตาม
อืม
sentiment ของราคาน้ำมันใช่ไหมแต่
ใช่ใช่ใช่
เนื้อธุรกิจเนี่ยไม่ได้ดีมากนะจ๊ะ ฟังป้าเซียงแล้วแอบขนลุกเล็กๆเมื่อวานขึ้นกันมาเนี่ย
อืมใช่ อืม อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ผมว่าเราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะป้าเซียง นักลงทุน
อืม
คือบางทีเนี่ยเราเห็นข่าวของหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือบางสิ่งบางอย่างอย่างโอ้ขายกาแฟดีจังนู่นนี่นั่นแต่บางทีไอ้สิ่งที่มันดีนู่นนี่นั่นน่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นแค่ portion เล็กๆของรายได้รวมนึกออกไหม
ใช
เออ ใช่ไหม
่
แต่รายได้หลักก็คือเรื่องของการขายน้ำมัน
อืม
ซึ่งลูกค้าอุตสาหกรรมก็
ใช่
ไม่ค่อยดีใช่ไหม เออ
ใช่ เพราะว่าถ้าต่อให้เติม คือคือก็เข้าใจนะ อย่าง โอ อาร์ เองเขาพยายามขยายพวก ฐานที่เป็นตัวเลขของไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันก็ยังเป็นสัดส่วนที่น้อย เพราะว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ยังอยู่ในน้ำมันอยู่ดี เพราะว่าต่อให้ต่างประเทศเองอ่ะหลักๆก็ยังเป็นน้ำมันเหมือนกันนะคะ ก็เลยมองว่าตัวธุรกิจหลักเนี่ยก็คือปั๊มน้ำมัน แล้วก็ในภาพคือในแง่ของการลดภาษีดีเซลเนี่ย คือมองว่าอาจจะไม่ได้กระทบหรืออะไรมาก คือทุกคนก็ต้องคิดว่า เอ้ย สุดท้ายเนี่ยก็ต้องผลักภาระให้ผู้บริโภคอยู่ดี แต่ก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ ยังยังไม่ชัดเจนอ่ะพูดตรงๆอย่างนั้นดีกว่า แต่ว่าเพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาก็บอกอ่ะอย่างนี้ตอนตอนนี้กองทุนน้ำมันก็ เอาจัดการเรื่องนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูอีกทีนึงว่าหลังรัฐบาลใหม่มาจะมีการปรับปรุงหรืออะไรตรงนี้ไหมนะคะ
โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนักลงทุนต้องเรียนรู้นะ
อืม
คำนี้คำว่า
อืม
revenue breakdown อ่ะคือเวลาเราเห็นบรรทัดเดียวของรายได้รวมอ่ะ
อืม
เราต้อง ถ้าคุณลงทุนในหุ้นอะไรก็ตามอยู่อะ คุณต้องแกะให้ออกว่า สมมติรายได้ร้อยหนึ่งเนี่ย มันเป็นสัดส่วน โปรดักต์ อะไรเท่าไหร่ แล้วดูว่า โปรดักต์ ที่ดีเนี่ย มันมีสัดส่วนเยอะไหม หรือมีสัดส่วนน้อยอะไรเงี้ย เราจะได้รู้ว่าน้ำหนักของกำไรเนี่ย มันจะไปทางไหนนะ อ่ะ ไปฝึกกันนะ คราวนี้ฟังป้าเสียงแล้วแอบขนลุก บาส กราฟ โอ อาร์ เนี่ย แม่ ไหวไหมเนี่ย
อืมใช้ได้นะสำหรับตัว โอ อาร์ พี่แดงนะครับ คือแบบ ราคาเมื่อวานนี้ขึ้นปิด high ของวันที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ก็แนวโน้มเป็น sideway up ขึ้นมานะครับสำหรับตัว โออาร์ก็
อืม
กำลังที่จะกลับตัวก่อนนั้นเนี่ยตัว โอ อาร์ เป็น sideway down มาตลอดนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันเป็น
ครับ
sideway up ขึ้นมานะครับ ก็ยืนฐาน สิบเก้าจุดแปด นะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาขึ้นต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยก็ระยะสั้นถ้าพูดถึงในเทรนด์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการแกว่งตัวขึ้นต่อ แต่ว่าจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืมฮึ คงไม่ได้บู๊ล้างผลาญเหมือน เอส ซี จี พี มั้ง ใช่ไหมทรงอะต่างกันเยอะ
ใช่